สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ค่ะ จบเป็นแท่งแดง พี เอ Sell ขออภัยจบเป็นแท่งแดงที่มีแรง sell มากนะคะ แรง sell ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทำให้กราฟทองเช้าวันนี้ดิ่งราคามาแล้ว สามพัน จุดนะคะ แล้วก็วันนี้ที่คุณแพรมาช้านะคะ เพราะว่านะคะ แจ้ง วี ไอ พี แล้วก็เทรดขา sell กับ วี ไอ พี นะคะ มา ที พี จนถึง area แนวรับ เอช สี่ นะคะ สามพัน จุดกันเลยทีเดียวในแท่ง เอช หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ ตอนนะคะ แปดนาฬิกานะลงมา สามพัน จุด แล้วก็มีการช้อน buy แนวรับครั้งแรกดีดไปเกือบพันจุดเหมือนกันนะคะลงมา สามพัน วิ่งขึ้นไปอีก หนึ่งพัน สี่พัน จุดแล้วค่ะ เช้าวันนี้นะสำหรับ วี ไอ พี ยินดีด้วยนะคะ โอ้โหแบบนะคะทุกห้องโปรยเงินรุ่มร่ำเลยนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับกราฟทองวันนี้คือหน้าเทรดคือต้องเทรดหน้า sell นะคะ แล้วก็แรงของกราฟข้างบนจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะของกราฟที่มีแรง sell มาก เมื่อคืนโชคดีจังที่เราเก็บนะคะ เก็บแล้วก็โค้ชแพมก็ให้พักนะนะคะไปถึงราคา high สูงสุดนะคะสอง สามขออภัยสอง สี่ สาม สอง แล้วก็เช้ามาคือโค้ชแพมงงมากเลยเช้ามาแล้วเห็น เอช หนึ่ง ต่ำกว่า indicator ต่ำกว่าแนวรับทั้งหมดเลยนะ แล้วก็กราฟทองในแท่งนี้โค้ชแพมเห็นเลยว่ารู้เลยว่ากราฟแท่งนี้ต้องลงแน่เลยนะคะเลยเลือก Signal Sell ตั้งแต่เช้าสำหรับ วี ไอ พี ก็ยินดีด้วย และเช้าวันนี้ค่ะนะกราฟทองตอนนี้คือถึง area แนวรับแล้วค่ะ อยู่ที่ว่าแนวรับนี้ลงต่อทะลุได้ไหม คือเป็นลักษณะ pattern คือเหมือนแบบลักษณะของกราฟโยก แล้วลงไม่ได้เหมือนไป take อะค่ะ take ตัวแล้วเพื่อพยายามกดแรงๆนะ กดแรงๆแล้วถ้าวันนี้ทะลุได้คือลงนะ ถ้าทะลุได้นี่เป้าหมายข้างล่างเลยนะคะ สอง สาม สี่ เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ เลยนะคะ แนวรับต่อมาถ้าทะลุแนวรับ เอช สี่ ได้ ถ้าทะลุแนวรับ เอช สี่ ได้มีโอกาสลงมาข้างล่างด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ และด้านล่างตรงนี้อาจจะมีการโยกอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องบอกว่าประมาณนะคะ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ห้า ศูนย์ โซนนี้จะเป็นแนวรับวันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอช หนึ่ง ตอนนี้เช้าวันนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วในส่วนของขา sell นะคะ ถ้าจะ sell ตรงนี้ก็แนวรับ เอช สี่ มันก็จะกังวลนิดนึงนะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือต้องปล่อยให้กราฟวิ่งไปอ่ะวิ่งไปก่อนแล้วแสดง pattern อีกครั้งหนึ่งว่าสรุปคือจะเลือกลงต่อหรือยังไง เพราะว่าลักษณะของกราฟแบบนี้ค่ะ เขาจะต้องสร้าง low ใหม่ low ใหม่แล้วลงไปเรื่อยๆ แล้วถึงจะโยกขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของแท่ง day วันนี้คือลงมาแล้ว สามพัน จุด คือวิ่งแต่เช้า แท่งแปดโมงคือวิ่ง สามพัน คือสุดยอดมาก คือแบบโอ้โหกราฟนะคะ ในวันที่แบบใช่ก็คือลงมาสุดนะ และตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะชนนะคะ ชน area แนวรับตรงนี้แล้วนะ ชน area แนวรับนะคะ ดังนั้นมันก็อยู่ที่ว่า หนึ่ง แนวรับตรงนี้เอาอยู่ไหม ถ้าแนวรับตรงนี้เอาอยู่ก็จะมีการดีดราคาขึ้นไปก่อนนะคะ อาจจะมีการดีดราคาขึ้นไปด้านบน แล้วเดี๋ยวต้องเช็คกราฟอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ วี ไอ พี ทำได้คือได้แล้วนิ่งก่อนนะ ได้แล้วนิ่งก่อนแล้วรออ่านกราฟนะคะ เพราะว่าเพราะว่ากราฟนั้นวิ่งสุดแล้วเขาเรียกว่าอย่างเราเล่นขา sell ก็ sell ต้องมาถึงแนวรับ ธรรมชาติของการเล่นขา sell คือ sell ต้องเก็บแนวรับ และแนวรับก็จะมีคนมอง buy เข้าใจนะคะ แนวรับมีคนมอง buy ดังนั้นคือได้แล้วเก็บแล้วนิ่ง อย่างที่โค้ชแพมบอกเสมอว่าการเป็นเทรดเดอร์สำคัญคือการเทรดเราได้กำไร และสำคัญกว่านั้นคือได้กำไรแล้วต้องเก็บเป็น แล้วต้องสามารถรักษากำไรได้ เพราะการรักษากำไรได้มันคือความมั่นใจที่ทำให้คุณไปต่อวันพรุ่งนี้ วันต่อไปมันเป็นการยืนระยะในตลาดนี้นะสำคัญคือได้กำไรแล้วต้องเก็บกำไรไม่พยายามเข้าบ่อย ไม่คันมือ เพราะว่า หนึ่ง จุดเข้าโค้ชแพมมาให้แล้ว ดีแล้วสุดแล้วนะ sell มาได้ สามพัน จุดเราเก็บกี่จุดก็คือดีหมด ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องกังวล แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเสียดายใดๆทั้งนั้นนะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกเสียดายคุณจะอยากเข้าบ่อย อยากจะรู้สึกไม่อิ่ม ไม่ได้กำไรกำไรไม่พอใจนะก็จะอยากเข้าบ่อยซ้ำๆ ลักษณะของกราฟวิ่งแรงๆแบบนี้หนึ่งสัปดาห์จะมีอยู่ หนึ่ง วัน แล้วก็มีการไหลต่อเนื่องก็จะมีอยู่ หนึ่ง วันหรือ สอง วันเท่านั้น ดังนั้นเวลากราฟวิ่งสุดแล้วอย่าพยายามแบบตาม follow sell follow buy หรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือต้องรอกราฟให้ชัดเจนอีกครั้ง แล้วค่อยเข้าตลาดคือต้องเปลี่ยนตลาดเล่น ตอนเช้าเทขายมา ตอนบ่ายอาจจะซื้อกลับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็เทลงมาใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นต้องอ่านกราฟให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าอ่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ถามว่าแนวรับไหมแนวรับนะคะโซนแนวรับแล้วนะ ตอนนี้ราคาประมาณ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดศูนย์หกห้า เนี่ยคือแนวรับ อยู่ที่ว่าแนวรับเนี้ยทะลุต่อไหม ถ้าทะลุต่อน้องก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะ ไหลลงมาเรื่อยๆ ไหลลงมาเรื่อยๆ จนถึง area แนวรับในส่วนของ time frame เอช สี่ ซึ่งแนวรับ เอช สี่ อยู่ที่ต่อมาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แต่ทั้งหมดก็คือเขาต้องหลุดก่อนถึงจะลงมาข้างล่างได้นะคะ ต้องหลุดก่อน แล้วก็พอแนวรับแน่นอนก็จะมีคนซื้อกลับนะคะ ดังนั้นก็ต้อง คอยเช็คกราฟอีกทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนของเอ่อนะคะตรงนี้ตรงนี้วันนี้คือตรงนี้เขาสร้างแนวต้านใหม่แล้วก็นะคะมีการกดราคาลงมาตั้งแต่เช้า และเช้าวันนี้ก็พยายามจะวิเคราะห์ไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอให้กราฟชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะมีการวิเคราะห์ใหม่ในส่วนของภาคบ่ายนะเพราะว่าคือวันนี้สำหรับแฟนเพจหรือว่าท่านที่ติดตามคือเนื่องจากกราฟทองวันนี้สวย แล้วก็ตรงวิธีการเทรดตั้งแต่เช้าโค้ชแพมก็เลยมีสัญญาณแล้วเทรดกำไรกับ วี ไอ พี ข้างในอยู่นะคะก็เลยออกมาช้าคุณอาจจะไม่ได้ออเดอร์หรือว่าคุณใครที่เรียนเทรดมาแล้ว วี ไอ พี ที่เรียนเทรดมาแล้วเอ่อนะคะก็เห็นรูปแบบของกราฟก็น่าจะได้กำไรเช่นกันเพราะว่า day นั้นมีแรง sell ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่จะทุบต่อแต่ทุบต่อมาถึง area แนวรับอยู่ที่ว่าแนวรับแล้วลงต่อไหมถ้าแนวรับลงต่อก็คือนะกดราคาลงได้ต่อแต่ถ้าแนวรับมีการซื้อกลับก็จะโยกกลับขึ้นไปนะคะดังนั้นนะคะในส่วนของเช้านี้ก็นะคะนี่คือแผนการเทรดคร่าวๆเท่านั้นนะคะเพราะว่ากราฟลงมาถึง area แนวรับแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าแนวรับส่วนใหญ่คนคนก็จะซื้อแต่อาจจะแค่เด้งขึ้นไปแล้วกดราคาลงหรือเปล่าอันนั้นต้องดูอีกทีหนึ่งในเนื้องานนะแล้วก็เช้านี้น่าจะเกิดการพักตัวแล้วค่ะเพราะวิ่งสุดลงมา สามพัน แล้วค่ะนะเดี๋ยวก็น่าจะพักตัวแล้วก็น่าจะเลือกทางหนึ่งอาจจะมีการซื้อกลับแล้วก็โยกไปถึง area แนวต้าน time frame เล็กอาจจะเป็น เอ็ม ห้า นะคะแล้วก็พอซื้อกลับแล้วปุ๊บนะคะขึ้นไม่ได้ปุ๊บก็อาจจะกดราคาลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดคร่าวๆวันนี้นะคะสำหรับบ่ายนี้เดี๋ยวโค้ชแพมอัปเดตสำหรับ วี ไอ พี อีกครั้งหนึ่ง วี ไอ พี ได้แล้วพักนะคะนิ่งนะคะเดี๋ยวบอก คือลูกศิษย์ต้องต้อง control กันนิดนึงบางคนแบบแอบเสียดายโอ้ยโค้ชหนูเก็บไป แปดร้อย จุด ห้าร้อย จุด แต่กราฟวิ่ง สามพัน จุดไม่เป็นไร ขอบคุณตัวเองนะคะ รู้สึกขอบคุณตัวเองโชคดีจังวันนี้ หาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ทุกการตัดสินใจคือดีหมด ทุกการตัดสินใจคือคือดีหมด ทุกกำไรคือดีหมดกำไรมากกว่านั้นคือกำไรประสบการณ์ แล้วก็กำไรเรียนรู้หน้างาน แล้วก็กำไรวิธีการที่จะทำให้คุณเติบโตในตลาดนี้นะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะ แล้วก็อัปเดตอีกครั้งหนึ่งตอนบ่ายนะคะสำหรับ วี ไอ พี แล้วก็สำหรับมีคนถามว่าโค้ชแพมไลฟ์ไหมเดี๋ยวขอเช็คกราฟช่วงบ่ายก่อนนะคะ ว่าสวยไหมยังไง ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะพักไปแล้วรอเทรดเย็นอีกทีหนึ่งก็ได้นะก็สามารถติดตามโค้ชแพมได้ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะ มีผู้ติดตามตอนนี้จะ เก้าหมื่น ท่าน แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะ TikTok ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าท่านแล้วสำหรับการไลฟ์สดพาเทรดก็จะมีในช่วงบางวันก็จะมีบ่ายแล้ว แต่ว่าหลักๆก็จะมีประมาณหนึ่งทุ่มโดยประมาณที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ช่อง TikTok ช่อง YouTube ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรียนเทคนิคนะคะ อย่างที่โค้ชแพมบอกว่าคือ วี ไอ พี ก็นะคะได้ก่อนคนอื่น เพราะว่า วี ไอ พี อยู่ในคลาสเรียนได้ six buy six sell ก่อน แล้วก็ได้คำแนะนำนะแจ้ง sell ตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณแปดโมง sell ทองเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้ก่อนเข้ามาก่อนรู้ก่อนทำกำไรได้ก่อนและที่สำคัญมีวิชาติดตัวทำเงินในตลาดนี้ตลอดชีวิตนะ ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex มารับความรู้มารับวิชาสำหรับใครที่สนใจเรียนคอร์สต่างๆนะคะสามารถสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ห้า เทคนิคการเทรดแนวรับแนวต้านนะที่อยู่คอร์ส private แล้วก็จุดเข้าทำกำไรรอบละล้านโค้ชแพมทำให้เห็นแล้วนะคะว่ามันมีจริงเข้าทำกำไรรอบละล้าน คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสนใจเรียนทักที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ